ตัวตึงโพเสด็จ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องดีนะ
ครับ
นะครับตัวตึงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีจะดีได้ไงอ่ะดมกาวผสมทินเนอร์
ค่ะ โอ
โอ้โฮ
้
ไปสมองสมองไปหมดนะครับคลั่งครับคุณผู้ชมฮะคลั่งเคว้งขวดใส่พระพุทธรูปอ่ะเนี่ยครับหูพระพุทธรูปแหว่งไปเลยฮะ
โอ้
สองมือเธออยากกันไม่ใจ
ร้อยลาว มาแต่ไหนลาวนี่
เอ้มันผมบอกเนี่ยผมถูกตีมาแล้ววัน แค่ปวดแดดดุมดินเนอร์
อ๋อ ดุมดินเนอร์มากันนะ
ครับ
ชื่ออะไรลาวนี่
โอ้ เดี๋ยวต้นอยากก็แบบนั้นเลยผมเจ็บผมมัน ยังเจ็บละ
มาเองอ่ะป้อ เร็ว
กูเจ็บ
เร็วเงียบเงียบตา เออ
กูที่นั่นเนี่ยกูว่ากูเจ็บระเบิด
คนดังนิ่งนิ่ง
พี่เบิร์ตอาจารย์ไข่นี่เขาเขาสอนวิชาอะไรเหรอ
ไม่ใช่คือจริงๆคือในไข่แต่คนแถวนั้นก็เลยแบบเหมือนกับเออเรียกอ่ะอ่าจันไข่จันไข่ตึงเลยนะ
อ๋อ จันไข่จันไข่ โอ้โห
ตัวตึงดึงดาวเลยโอ้โห สุดๆฮะตัวอย่างที่ไม่ดีนะ นี่แหละครับคุ้มคลั่งมือถือกาวผสมทินเนอร์โอ้โห
โอ้ดูท่าดูท่าดูท่า
โอ้โหดูท่าจะรำเหรอหรือยังไง
เออเฉพาะแต่ละอย่างก็แย่อยู่แล้วดันผสมกันอีกกาวกับทินเนอร์เอะอะโวยวายตรงนี้วัดโพเสด็จครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เองตำรวจเข้าไปเกลี้ยกล่อมเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยจังก้าใช่จะเอาตัวไปบำบัด ก็กล่อมอยู่ยี่สิบนาทีได้คุณผู้ชมในไข่ก็ยอมให้ตำรวจใส่กุญแจมือนะครับเอาขึ้นรถสายตรวจ แต่พอขึ้นปั๊บนะคลั่งอีกนะอาละวาดโอ้พยายามจะถีบเมื่อกี้โอ้โหเกือบโดนกล้องเกือบโดนเจ้าหน้าที่ด้วยเกือบโดนผู้สื่อข่าวด้วยเคราะห์ดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็พาในไข่ก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะนี่จังหวะนี้เกือบไปนะ จากการสอบถามพระลูกวัดกับชาวบ้านก็เล่าว่า
คนดังนิ่งนิ่ง
ไข่เนี่ยเสพยาดมกาวดมทินเนอร์นัก
ครับ
นะครับสมองพังหมดแล้วและประสาทหลอนแล้วนะคลั่งอาละวาดบ่อยเลยที่ผ่านมาในไข่เวลาคลั่งนะนะครับอาละวาดทำร้ายคนในครอบครัวเคยเคยจุดไฟเผาบ้านไปแล้วอ่ะแล้วคนในบ้านไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วครับหนีตายด้วยแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นด้วย
อ๋อนี่จำได้บอกใครเนี่ย ใครโบด เออ
นะครับในไข่เนี่ยไม่มีบ้านอยู่แล้วนะก็เลยนอนที่วัดนะครับแล้วก็ดมกาวดมทินเนอร์แบบเนี้ยกระทั่งเย็นเมื่อวานแล้วครับผมสงสัยเต็มที่
เร็ว
เต็มที่นะฮะก็หลอนน่ะก็คลั่งขว้างขวดเบียร์ใส่พระ
อ๋อนี่เจียวทำปลากันเหรอ อ๋อนี่เหรอ
นะครับ พระที่เป็นรูปๆนะนอกจากนี้ยังพระนี่พระที่เป็นองค์องค์ก็ปานี่ครับ
อ๋อ อ๋อเจียวขวางขวดช่วยปลา
โอ้โห หูพระพุทธรูปแหว่งไปเลยครับ ได้รับความเสียหายก็จับส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ
อ๋อขวด มาเองเหรอพ่อ
คุณผู้ชมให้ดูพระวัด